ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม การงาน ระวังเรื่องการรับรอง การค้ำประกัน หรือการออกหน้าแทนผู้อื่น อาจจะทำให้เดือดร้อนภายหลัง ระวังจะมีเรื่องปวดหัวเพราะลูกน้องหรือบริวาร สมัครงานทิ้งไว้ จะได้งานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ การเงิน จะมีการจัดการเรื่องรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้น ได้เงินรวดเร็วทันใจ ส่งงานเสร็จได้รับเงินเลย การลงทุนเป็นไปตามแผน โชคลาภได้มาจากการค้า การเก็งเลข ความรัก คนโสด ระวังจะเจอถ่านไฟเก่า หรือเพื่อนในอดีตเข้ามาคุยหรือฟื้นความหลัง ส่วนจะไปต่อหรือไม่เป็นเรื่องของอนาคต คนมีคู่ สงบปากคำลงไปเยอะ เพราะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องต้องคิด ต้องทำ หรือฝ่ายหนึ่งมัวยุ่งกับเรื่องเครือญาติของเขา เดินทางไกลเรื่องงาน ลูกหลานอยู่ในช่วงการประกวดแข่งขันอย่างหนึ่ง สุขภาพ ชาวกรกฎ ระวังอุบัติเหตุ อาหารเป็นพิษ โรคกรรมพันธุ์ ฝันร้าย ธาตุไม่ดีบ่อย ให้แก้ด้วยการไม่กินอาหารก่อนนอน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ทำบุญออกโรงทาน ถวายน้ำปานะ เลี้ยงอาหารกลางวัน ออกโรงทาน ปลูกต้นใบทอง ใบนาคเสริม โชคลาภ ราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน การงาน ระวังการมอบหมายงานให้ผู้อื่นทำแทน ควรมีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน หรือให้รายงานผลเป็นระยะ จะมีคนมาเสนองานใหม่ให้ ดูประวัติคนมาชวนด้วย คนรองานอย่าเพิ่งท้อ การเงิน คุณยังทำมาหาเงินได้เรื่อยๆจะจัดการเรื่องการใช้จ่ายได้ดีขึ้นจะมีคนช่วยอุปถัมภ์เรื่องเงินควรซื้อเป็นทองเก็บไว้บ้างการลงทุนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะมีคนนำโชคมาให้โดยบังเอิญ ความรัก คนโสดจะได้เจอเพื่อนคุยอย่างที่คิดฝันมานานคุยกันรู้เรื่องและอยากต่อยอดไปจนถึงที่สุดควรเก็บอาการบ้างคนมีคู่ยังไม่หมดโปรโมชั่นถึงหมดโปรนี้โปรหน้าก็ยังได้อีกจะมีเรื่องที่ทำให้เห็นอกเห็นใจกันดูแลใส่ใจกันมากขึ้นระวังสุขภาพของคู่ครองด้วยลูกหลานมีเรื่องที่อยากให้ช่วย สุขภาพ ชาวสิงห์ระวังอาการป่วยเรื้อรังหรือโรคที่เป็นแล้วไม่หายขาดไม่ควรสระผมตอนกลางคืนจะป่วยง่าย เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ทำบุญกับผู้พิการทางสายตาบริจาคแว่นตาถวายน้ำยาล้างตาปลูกต้นมะลิให้จัดสวนหย่อมหน้าบ้านตรงไหนที่ดินยุบเป็นหลุมต้องเติมให้เต็มใบไม้แห้งให้ตัดออก ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม การงาน คุณจะต้องขยันติดตามงานที่เสนอไว้จะเริ่มมองเห็นความก้าวหน้าที่จะมาพร้อมกับภาระจะสอบแข่งขันใดๆจะต้องใช้ความสามารถล้วนๆไม่มีทางด่วนพิเศษคนรองานมีโอกาสเกินครึ่ง การเงิน จะมีเงินมาใช้หนี้เก่าหรือภาระทางบ้านผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเรื่องเงินจำนวนหนึ่งอาจจะไม่คิดดอกเบี้ยเลยก็ได้การลงทุนได้ส่วนหนึ่งการเสี่ยงโชคอย่าให้เกินเป้าที่ตั้งใจไว้ ความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยแนวผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นแต่มีความจริงใจระวังแฟนเก่าที่เลิกไปนานแล้วจะกลับมาวาแวให้วาวุ่นใจคนมีคู่จะขัดแย้งกันตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงเรื่องใหญ่คู่ครองคาดหวังอยากให้เราดั่งใจและอาจจะกดดันเล็กๆต้องเคลียร์กันหน่อยลูกหลานอยู่ในโหมดขยันน่าชื่นใจ สุขภาพ ชาวราศีกันย์ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทมือเท้าชากระดูกทับเส้นอุบัติเหตุจากการออกแรงหนัก เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกันในเดือนนี้ ทำบุญบริจาคให้ผู้พิการทางการได้ยิน มูลนิธิเพื่อผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ปลูกต้นใบละบาท เชื่อว่าเงินจะไหลมาเทมา ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การงาน ระวังจะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การสอบแข่งขันต่างๆ จะเจอคู่แข่งที่มีฝีมือสูสี หรืออาจจะเจอเด็กเส้น เด็กนาย งานส่วนตัว จะเกิดปัญหาลูกน้องลาออก คนรองาน จะได้งานต่างจังหวัด การเงิน คุณจะตัดสินใจซื้อ หรือต่อเติมที่อยู่อาศัย เปลี่ยนรถ ถ้าเพิ่งย้ายบ้าน จะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง เจ้าที่แรง การลงทุนต้องรอจังหวะ โชคลาภจะมาจากเลขที่บ้าน ความรัก คนโสด จะเจอความรักครั้งใหม่ ได้เพื่อนคุยที่ใจตรงกันมาก แถมเป็นคนสายเปย์ด้วย รักษาไว้ให้ดีก็แล้วกัน คนมีคู่ แรงชัดจัดจริงทั้งคู่ จะหยิบจับทำอะไรด้วยกัน ก็ประสบความสำเร็จ ถ้าอยากมีลูก จะได้สมปรารถนา ไปฮันนีมูนรอบสองก็ดี จะสมหวังแน่ ลูกหลานเป็นอย่างที่หวัง สุขภาพ ชาวราศีตุล ให้ระวังลมแดด การตากแดดเป็นเวลานาน ผิวไม่แดด สายตามีปัญหา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีตุลในเดือนนี้ ทำบุญบริจาคผู้ป่วยโรคไต มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ปลูกต้นแก้วเสริมดวงคน เมตตา ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 14 ธันวาคม การงาน จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น แต่ความรับผิดชอบสูงมาก การทำงานกับผู้อื่น ต้องรู้จักการรุกและการรับให้ดี คนทำกิจการส่วนตัว จะมีคนอยากร่วมทุนด้วย งานออนไลน์ ขายตรง พุ่งมาก การเงิน จะได้ข่าวดีในเรื่องเงิน ทำเรื่องกู้ยืม ก็ได้รับอนุมัติ จะมีงานนอก มีรายได้เสริมเข้ามา การลงทุนจะเกิดผลดี การเสี่ยงโชค ให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือซะก่อน ความรัก คนโสดจะได้เจอเพื่อนคุยที่เหมือนว่าเคยเจอมาก่อนคุยกันรู้เรื่องอาจจะเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลแต่หน้าตาคล้ายเรามากคนมีคู่ระวังการคุยกับคนที่ไม่ใช่คู่จะเกิดอารมณ์พาไปได้ง่ายหรือมีคนแอบรู้แอบเห็นระวังจะเกิดพัวพันกับคนในที่ทำงานเพราะความใกล้ชิดลูกหลานจะคิดอ่านเกินวัย สุขภาพ ชาวพิจิกระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้โรคหูคอจมูกควรตรวจสุขภาพประจำปี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ทำบุญบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคทรวงอกปลูกต้นเขียวหมื่นปีเสริมดวงสุขภาพและโชคลาภ ราศีธนู สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม การงาน มือกำลังขึ้น การงานที่ทำอยู่ จะขยับขยายเติบโต หรือได้ขยายกิจการ ขยายสาขา เรื่องที่ติดต่อไว้ จะได้รับการพิจารณา หรือมีการตกลงร่วมกัน ให้สมัครงานกับบริษัทต่างชาติ จะมีโอกาสได้งาน การเงิน จะได้ปรับค่าแรงค่าจ้าง จะมีโชคก้อนใหญ่ หรือได้ขายทรัพย์สิน แปลงสินทรัพย์เป็นทุน การลงทุนเกิดกำไรงอกงาม โชคลาภจะมาหลายรูปแบบ ทั้งจากตระกูลไทย ตระกูลนอก ความรัก คนโสด มีเข้ามาให้เลือกคุยได้เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเราจะเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่เขาเลือกเรา คนมีคู่ ระวังคู่ครองจะเก็บอารมณ์หึงหวงน้อยใจเก่ง ก็เราออร่าแรงขนาดนี้ เอาใจใส่ดูแลกันให้ดีๆ จะวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปลายปี ลูกหลานจะมีความคิดอิสระ ไอเดียดี สุขภาพ ชาวราศีธนู ระวังเรื่องน้ำหนักตัว ระวังไขมันสะสม หลีกเลี่ยงของมัน ของทอด เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีธนูในเดือนนี้ ทำบุญบริจาคให้มูลนิธิเด็ก เลี้ยงอาหารเด็กด้วยโอกาส ปลูกต้นโมก เสริมความร่มเย็น มีคนปกป้อง